ห้าข้อที่ต้องทำถ้าคุณอยากรวย ข้อหนึ่งครับ ถ้าสามารถทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆได้ ก็ลองทำดู มันจะดีกว่ารับเงินเดือนแค่ทางเดียวนะครับ ข้อสองครับ ถ้ายังดิ้นรนได้ ก็อย่าปล่อยให้ตัวเองว่าง ข้อสามครับ แม้ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างธรรมดา ก็ต้องเลือกงานที่สามารถทำให้ตัวเองเจริญเติบโตได้นะครับ ข้อสี่ครับ ในเมื่อคุณเลือกแล้วก็ต้องยืนหยัดมั่นใจไม่ท้อถอยในการทำมันต่อไป ข้อห้าครับ แพลตฟอร์ม TikTok เป็นช่องลมต่อไปอีก ห้า ปีแน่นอน ถ้าคุณอยากรวย ต้องจริงจังในการทำมันอย่างมีวิธีได้แล้ว ไม่ว่าคุณจะหาลูกค้าใหม่ จะสร้างแบรนด์ จะสร้างตัวตนในนี้ก็ทำได้หมดเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ถนัดติดต่อเรา ผมและทีมงานช่วยคุณได้ครับ